เรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อวงการพลังงานจีนต้องลุกเป็นไฟ เพราะอะไรน่าหรือ ก็เพราะหนุ่มฮอตสุดปังอย่างจางหลิงเฮ่อ วิศวกรไฟฟ้าในฝันกำลังถูกองค์กรยักษ์ใหญ่แย่งตัวกันวุ่น เรื่องราวนี้สะท้อนอะไรบ้าง มาติดตามกันค่ะ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต้องสั่นสะเทือน เมื่อโพสต์จากการไฟฟ้ามณฑลเจียงซู เกี่ยวกับจางหลิงเฮ่อกลายเป็นกระแสไวรัล หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม เพราะหนุ่มคนนี้ได้รับคำเชิญสุดพิเศษ ให้ไปสัมผัสประสบการณ์การทำงานที่นั่น น่าสนใจใช่ไหมล่ะ การไฟฟ้ามณฑลเจียงซูไม่รอช้า ออกโรงเชิญชวน จางหลิงเฮ่อ อย่างเป็นกันเองผ่านวีโบเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน โดยเน้นย้ำถึงความผูกพันของเขาในฐานะชาวเจียงซู และเคยศึกษาด้านวิศวกรรมไฟฟ้ามาก่อน พวกเขาบอกว่า ทราบมาว่าคุณจางมีความตั้งใจที่จะเข้าร่วมการไฟฟ้าแห่งชาติมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ พร้อมทั้งเชิญชวนให้มาลองใช้ชีวิตการทำงานที่นั่นสักวัน ใครจะไปคิดว่าองค์กรใหญ่จะออกตัวแรงขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่การเชิญชวนธรรมดา เพราะจางหลิงเฮ่อเคยเปิดเผยว่าความฝันของเขาคือการทำงานที่ State Grid หรือการไฟฟ้าแห่งชาติจีน ก่อนจะตัดสินใจเลือกเส้นทางบันเทิง เห็นได้ชัดว่าใจรักด้านวิศวกรรมไฟฟ้าของเขายังคงเต็มเปี่ยม เขาเข้าศึกษาที่วิทยาลัยวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยครูหนานจิงในปี 2016 และเคยบอกว่างานที่ State Grid ตรงกับสาขาที่เรียนและมั่นคง นั่นเอง และนี่คือจุดที่น่าสนใจ หลังจากโพสต์ของการไฟฟ้ามณฑลเจียงซูเผยแพร่ออกไป องค์กรอื่นๆ ในวงการพลังงานจีนก็ไม่รอช้า รีบออกมาแสดงความสนใจในตัวจางหลิงเฮ่อด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าอูซีที่ถึงกับออกตัวแรง หรือแม้แต่องค์กรใหญ่ระดับรัฐวิสาหกิจอื่นๆ อย่าง คณะกรรมการกำกับดุลทรัพย์สินของรัฐบาลกลางไชน่าฮัวเนงกรุ๊ปและ CNNC ก็ขอร่วมวงเชิญชวนด้วย โอ้โหงานนี้จางหลิงเฮ่อเนื้อหอมสุดๆไปเลย เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของจางหลิงเฮ่อในโลกออนไลน์อย่างชัดเจน และยังสะท้อนให้เห็นถึงการปฏิสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างวงการบันเทิงกับอุตสาหกรรมหลักของรัฐวิสาหกิจจีน การเชิญชวนจากองค์กรใหญ่เหล่านี้ทำให้เกิดกระแสฮือฮา โดยเฉพาะในแฮชแท็กและที่กลายเป็นกระแสฮิตติดลมบน ใครจะไปคิดว่าเรื่องราวของวิศวกรไฟฟ้าจะกลายเป็นกระแสขนาดนี้ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของจางหลิงเฮ่อที่ทำให้องค์กรยักษ์ใหญ่สนใจขนาดนี้ การที่เขาเคยใฝ่ฝันอยากทำงานด้านวิศวกรรมไฟฟ้ามีผลต่อเรื่องนี้อย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย